โอ้โห
อุ้ยสุกแล้วเธอดูดิเนื้อแบบไฟแบบ
ควายเยอะๆได้ไหมล่ะ
มันไม่ได้สิ
ดูอันนี้ดิเดือดปั๊บอ่ะลองดิ
ลองอื่นสิ
เห็นไหมเหลืองอ้อยกินเลยเออ
ดูดูดิ ควรแบบ
ควร ดูดิ
จับไหม
โอ้โห
ฮาเล่
โอ้โห
ฮาเล่ลากออกไปลูก
เดี๋ยวกันเด้อ
อันนี้คือมันตายแล้วแล้วจับได้
เออนี่ไงนี่ไงเออ
เออตัวนี้กั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาเจอช่อง Hello Harley วันนี้เราทำอะไรคะ
อ้วน
วันนี้เราทำอะไรคะ
ดูนู่นไปดูไก่ดูนี่
เอาวันนี้ทำอะไรลูกบอกก่อน
หรอทำปู
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
เออไม่ไม่ใช่
ทำปูมาจาก
อ่ะทุกคนดูนี่อะไรคะ ปูนั่นเอง
มองเห็นไหมมันมืดนะ
เห็นไหม
เห็นเห็นนี่ไงเห็น
ตัวใหญ่มากเอาแม่สอนวิธีจับปูสิ
เอ้ยฉันก็ไม่กล้าจับ
ไอ้ฟ้าก็ยังกลัวอีกเหรอ
แกจับไม่เด็ดเนี่ยเนี่ยจับตรงเนี้ย
เอ้า ดูดินะดูดินะจับ
เออนั่นแหละแบบนั้นจับ
เนี่ยทำท่าจับตัวตายก็ได้นี่เอามันเออมันหนีบ
เอาเอามันตายแล้วมันตายแล้ว
ฉันก็ไม่กล้าจับนะคะฉันก็นานแล้วค่ะไม่ได้จับอีปู
เออ เออ
อันนี้คือมันตายแล้วแล้วจับได้
เออนี่ไงนี่ไงเออ
เออตัวนี้ก้างค่ะไอ้นี่เอาเอา
เฮ้ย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 
เอา กลัวไม่กลัว
นี่ยาย
แม่ชูมันเนาะ
อีปูน้อยหนีบมือ คุณแม่ขาอีปูน้อยหนีบมือนะ
อ่ะฟ้าชูมาใหม่ชูมาใหม่
นี่
คุณแม่ขาอีปูน้อยหนีบมือ
ฉันฉันจับตัวตายนะไม่กล้าจับตัวด้วยเลย
ไม่เก่าจริงนี่หว่า
เห็นไหม นี่ไงไงเห็นไหมแม่กล้าจับนี่เห็นบ่ขามันสีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิ้นแนวแนวเยอะดิ
อยู่นี่เอ้
ขามันซีฟ้าปังงัง
ย
เอาตัวเล็กๆได้มีไหม
เออ ขาสีดาว
ดิ้นแนวแนวดิ
อืมดินเดียวอยู่
ไม่เก่าจริงนี่หว่า
เอาตัวน้อย
อย่าเถือะมันได้หนีบมึงท้องตายไปเลยป้า เออ
ไม่อย่าไปจับมัน
เลือดบ่เลือดบ่ออกบ่เศร้าเด้
มันหนีบมันหนีบ
อันนี้ปู
เอาไอ้ตัวน้อยเอา
ให้ทายว่าโอ้ยมันตัวใหญ่เหมือนกันนะ
อืมจับอะไรล่ะ
จับกาตัวมัน
มันบ่กล้ามันบ่กล้าดอก
จับสิเฮ้ย
เออแล้วมันยัง
เออ
เออจับสิเฮ้ย
บัหนีบอะไรเออนั่นแหละเออ
เออ
ไว้ตัวแค่นี้
วิธีจับ แล้วตัวใหญ่จะหนีบมือ
ตัวใหญ่มันจะหนีบมือวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะคุณนายเราเห็นปูเยอะแยะ
มันไม่หนีบหรอกนะเออถ้าเราจับหลังมันใช่ไหม
เออจับไอ้วิธีจับอย่างนี้แหละเออ
ทำปูอะไรนะเขาเรียก
เราทำเมนูอะไรนะเอิร์ด
ทำเมนูเกี่ยวกับปูบอก
เปาะปู
ฮะ
อออ
มีอ๊อปู
อออปู
เออ
กับอะไร
กับอะไรอีก
อ่อม
อม
อ่อมปู
อ่อมปู
อ่อมปูอ่อมปู
มีอ้อกับอ่อมนะคะ
ตั้งต่างหากเออ
อันนี้ไม่ได้ซื้อนะจ้าไม่ได้ซื้ออันนมาจากน้าเจ้าของเห็นบ่
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่มากเลย
พญาเนตไปหามามังเนี่ย
เนี่ยไอตัวข้างล่างน่ะขวามือข้างข้างข้างขอบอ่ะ
นี่นี่นี่
นะเออตัวเบลอเลยน่ะฟ้าฟ้าจับอย่างนั้นโดนหนีบเด้
จับตรงที่ก็ได้เนี่ย
เฮ้ย
ดูดูดูนะดูดินี่นี่
อ้ามัน
เห็นไหมเธอดูนี่
เฮ้ยนี่แม่
มันไว้ผุดเนาะ
เธอดูเธอดู
กันญาตินะเฮ้ย
มือฉมัง
เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่
แล้วจับด้านหลังถึงมันหนีบเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวไปที่ตั้ง
โอเคครับนะอึดเชิญ
เต็งเต็งเงียเต็งเงียเต็งหน่อย
ปูนี่อีปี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 เจ็บลายปูนี่อีปี
โอ้
โอ้เหลือดี
โอ้โอ้ โอ้ชนคือ
งานที่
หัวเราะอะไร
ก้มเนาะ
โอ้ชนคือทั้งออก
อะไรได้ยินเสียงเออ
เออ
วิธีล้างเออล้างให้สะอาดก็เข้าไปแกะ
ต้องล้างกี่น้ำนะเอ็ด
จากสองน้ำพอ
สองน้
เออสองน้ำ
มาดูวิธีล้าง ให้สัมภาษณ์ได้ทำไมทำไมเลย นะ
ำโอ้โหอย่างเยอะอ่ะ
อืม
มันจะออกช่วงหน้าฝนปะครับนี่
นี่น้ำฝนแหละ
โอ้โหดูมันเดินกันเลยทุกคน
วางไข่ก็
โอ้โห ขาชี้ปังงัง ขาชี้ปังงังแปลว่าขาชี้ปลา
ทำความ ทำความสะอาดแล้วก็เข้าไปแกะไปย่าง
เอาเอาเอา
<laughs> ออก
ต้องระวังมันหนีบนะทุกคน
อืม ถ้ารู้วิธีก็ไม่หนี
อืม
เออ
โอ้เยอะประมาณกี่ตัวเนี่ยนะเอิญเนี่ย
เรียบร้อยเออยังไปแกะ ประมาณสักห้า
ยี่สิบสามสิบ
ห้าสิบตัวได้เนี่ยเออห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ ปาดวันนี้จะลองกินปูไปครั้งแรก
ออร์แกนิกนะปูออร์แกนิกนะทุกคน
ทำไมปูไม่ออร์แกนิกมันจะอยู่ในเมืองไง
ไม่ใช่
หรือยังไง
ไม่มันก็คือไม่ได้ปูเลี้ยงอ่ะเป็นปูมาจากทุ่งนาของเราเอง
อืมไอ้ปุ๋ยดูเตะ
ปูธรรมชาติ
ปูธรรมชาตินะ
หน้าฝน
หน้าฝนเกิด
ไหนฟ้าลองให้มันหนีบหน่อยดิอยากรู้ว่าเจ็บไหม เอาเอาเอา เอา
ใส่หมดแล้วตัว
เราไม่เคยทำนะครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้นและเป็นเมนูที่อยากกินมากเพราะไม่เคยกินเพราะไม่ใช่เคยกินตอนเด็กๆน่ะ
รสชาติมัน รสชาติมันจะเป็นไง
ยายเคยทำให้กินอยู่นะ
นี่ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ
นี่ซังอ่ะฉีกไง
โอ้
แต่ลักษณะอย่างนี้โอ้มันโอ้โหมันเออ
โอ
โหมัน
น่ากินจังเลยเออ
้ มันตัวใหญ่มาก
เออโอ้
อืมเอาหางซ่อนแคะใส่นั่นเลย
อันนี้
หางหางเออหางมัน
หางหางแต่ เราใช้หางแคะนะคะไม่ได้ใช้หัว
เออหางเออ
แคะอย่างนี้ดูดิ
เออแล้วก็เอานี้ออกเออ
ไหนอะปลา
อุ้ยไงมันตายได้ไงมันยังดิ้นเดียวๆ
อ๋อมันหนีบแล้วมันมีสิทธิ์หนีบได้แล้ว มันไม่มีสิทธิ์จะหนีบแล้ว
ก็ให้มันหนึ่งนาทีจะได้จบๆกันไป
โอ้ย
อะไรแค่เอากระมันมันน่ะเป็นก้อนนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวันนี้เรายายดาไม่ฉายตัวนะวันนี้
อืม
ส่งส่งน้องสาวมา
อืม อันนี้ไม่ค่อยมีนะเนอะเนอะ
เออมันเป็นบางตัวตัวมันตัวไม่มัน
อืมเออตัวนั้นแบบโอ้โหเยอะมาก
ตัวแรกก็มันดี
ตัวแรกไงมันให้โชค
เดี๋ยวดูตัวเมียต้องดูตัวเมียก่อน
เราดูได้ไงนะเออว่าตัวไหนตัวเมีย
นี่ตัวผู้เนี่ยจะเป็นชีพแบบนี้ตัวผู้นี่ตัวผู้
ไหน
อ๋อ
แล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ไหนนะเออ
นี่ตัวผู้อย่างนี้ลักษณะตัวผู้เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูตัวเมีย
อ๋อเนี่ย ตัวผู้มันอย่างงี้ อ่ะ อ๋อกระดอง
นี่ตัวเมีย แต่
อ๋อนี่อ๋อ
ท้องมันจะใหญ่ตัวเมียเออนั่นแหละ
เอาเอาใครกันแน่นี่
อ๋อเอานะเอานะอะไร
อันนี้ตัวเมียนะคะเนี่ย
ตัวเมียมันจะเป็นไงครับนี่
เนี่ยมันจะมีไอ้ท้องมันเนี่ยไอ้
เปิดได้ใช่ไหมครับ
เปิดได้เออ
อ่า
เวลามันวางไข่ก็เต็ม
เวลาแกะแกะยังไงเนี่ยอึด
แกะไหนแกะแกะ
ใช่ใช่แกะตัวมันอะแกะยังไงครับเนี่ย
ขี้ กี่ตัวอีกเลยเออเอออ่ะ ก็จับขามันอย่างนี้แหละเนี่ย
นะ
อืม
นาแล้วส่วนพวกนี้เอาไหม
เออ
ฮะ ส่วนพวกนี้เอาไหมนะ
เออคัดออกต่างหากเลยนี่ดูด้วย โอ้อันนี้มันแข็งว่ะ
ไม่มีเลยนะ
มีมีอันนี้บังอยู่เดี๋ยว มีแต่มีไม่เยอะเออเอา
อืม
เดี๋ยวดูตัวใหม่
ระวังนะดิบมือเลือดออกเด้
โอ้นี่กับมันเหมือนกันนี่เออเนี่ยมันเยอะเหมือนกัน้นี่เออนี่แหละเออ
โอ อื้อหือ
ดูดิ โอ
เวลาขูดจะไปขูดเอาดำอะไรเอาแต่ขูดแต่ก้อนมันออกเอา
้ อ่า
กูแต่เหลืองๆน่ะฟ้า
เออไม่ต้องเอาขูดไอ้ที่ดำ
ต้องให้สอน
ดูนะ
ขูดเอาที่ก้อนๆมันนั่นแหละ
อืมนะ เนี่ยก้อนๆดำๆอย่างงี้ไอ้เหลืองๆ
พูดยังพูดไปถูก
มันไม่เคยพูดถูกหรอกว่า
นี่ก้อนๆเหลืองๆอย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยมันมันอะ
นี่แหละเวลาขี่เราขี่ขาอย่างนี้แหละดึงขาอย่างนี้แหละเออนี่ก็มันนี่นี่ก็เยอะ
ส่วนอะไรที่เป็นดำๆแล้วก็
อืม
นี่นะทุกคนนี่คือกระดองมันนะ
นี่คือมันตายแล้ว
นี่แหละที่เราจะเอาไปย่างเออ
อืมที่เราจะเอาไปย่าง
มันทำยังไงอ่ะ
เอาตัวใหญ่ๆนี่กระดองมัน
มันแกะยังไงอ่ะ
ฮะ
ป้ากลัวก็บอกเถอะแหละถ้ามันเป็นเนียนแกะยังไงมันขยับอยู่ไงทุกคนดูดิ ป้ามันกลัวมันไม่ใช่อะไรหรอก
จะไม่กลัวได้ยังไง
สนุกดีว่ะ โอ้มันแข็งมากเลยนะนะอึด
แข็งก็เราต้องมีจังหวะโอ้อันนี้เหลืองโอ้โห
โอ
อัน้นี้ มันดีเยอะมันเยอะจังตัวนี้เออ
สุดยอดเลย
เออ
เคยเห็นคนจีนกินไหมเขาใส่พริกใส่กระเทียมใส่โอ้โห
เขาโขกไอ้นั่นใส่
จงปล่อยกระดองให้ข้าเถิด ปูจ๋าจงปล่อยเธออย่าห่วงสิคะ ห่วงกระดองตัวเองเหรอ
ไม่มีตาเดียว
อันไหนที่แกะแล้วก็ใส่นี่
จับมือกันไว้
โอ้ดูมัน
เถิด
ดูมันเกาะกันเลยทุกคน
เออ
มันต้องข้าวเหนียวจำ
เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ทำเลยแล้วกันทุกคนนะโอเคนะไป บับอันนี้วิธีการปรุงนะทุกคน
เราจะใส่ไข่เนาะใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
ใส่ แล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะชอบเอออืม
แล้วแต่จะชอบแต่เราจะใส่นะคะ
อ่าใส่ไข่ไปแล้วหนึ่งใบ
เอา น้ำปลามาปรุงรสเลยเนี่ย
อ่าน้ำปลาปรุงรส
น้ำปลา
แล้วตักน้ำ
เครื่องปรุงเหยาะหน่อย
ใส่ไข่ไปใบหนึ่งนะเอาไข่ใส่มันปูนะทุกคนนะ
จ้า
แล้วก็อันนี้อะไรน้ำตาลป่ะครับ
ปรุงรสปรุงรส ปรุงรสปรุงรสเออ
ผงนัวผงนัว
ผง
ผงนัว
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 อ่ะผงนัวผงนัว
ผง
น้ำปลาเออ
ผงสวรรค์ก็ใส่ลายแถวเนาะผงสวรรค์นี่เขาเอิญ
หน่อยเดียวไม่เป็นไรเออ
เหมือนเนี่ยคนข้างล่างไม่ร่วง
เออ
เอารสดีใส่จังน้อย
ผลอะไรอ่ะนักแข้งเหรอ
ดีใส่จังน้อย
อ่ารสดีใส่นิดนึง อันนี้เราไม่
อันนี้รสดี
อ่าอ่ารสดี
ผงปรุงรสอ่ะผงปรุงรสแล้วกัน
เอาง่ายดีเออไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ของปลาป่าแล้วไม่ใส่น้ำตาล
น้ำตาลเราใส่ไหม ไม่ต้องใส่หรอกเนาะเออ เราจะกินแบบบ้านๆ
เออ
เอาเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็คนนะทุกคน
อันนี้ปิ้งอยุ่ใส่
เออ
สมัยก่อนเขาไม่มีไข่เขาก็จะเอาแบบเพียวๆนะนะเอิดเนาะ
ย่างมาดิ
เออเออ
เออแบบบ้านไหนไม่มีไข่อะเนาะ
แล้วก็จะตีให้มัน เข้ากันแล้วก็
อ่าก็ปรุงเสร็จแล้วเราก็รอกรอกใส่กระดองมันอย่างนี้
เออแล้วก็ไป
นี่คือกระดองแล้วเอาไปย่าง
ไปย่างเออ
เอาไอ้นี่เอานี่กรอกใส่กระดองอีกทีนึงแล้วก็เอาขึ้นเตา
ใช่แล้วเอาไปย่างใช่
เอาข้างหลังนั่นเตาติดแล้วเด้อ
อ่า
รอก่อน ดิบคนเนี้ย
เอามัน
ตัวใหญ่
โอ้คนโม้ตัวแม่เลยนะเนี่ย อะไรคะ
ตัวใหญ่ อันเดียวแต่ดองใหญ่ๆมัน
ทุกคน
กรอกนี่เลย
กรอกอย่างนี้นะ เอาที่ปรุงเมื่อกี้กรอกใส่กระดอง
ใช่กระดองนะคะ
ค่ะ
เออกระดองปูเขาเรียกกระดองนะ
เวลาอยู่เนี่ยมัน
แล้วก็ไทยเรียกอันเดียวกันอันกระดอง
เอาอีก
อ่า ป้าเคยกินไหมเมนูเนี้ย
ไม่เคยเลยครั้งแรกนี่ล่ะ
ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
เอออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเปล่า
ต้องลอง ปลาเสีย
อันแน่อาจจะอร่อยมันล่ะ
สุดท้ายของปีนี้เพราะว่ามันมี
มันมัน
ปีหน้า
ปีละหนเด้อปีละหน
เข้า ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ
อ๋อมันมีปีละครั้งเหรอนะเอิด
ใช่
ปีละครั้งค่ะช่วงนี้
ปีละครั้ง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันปูมันนะคะ
ปีละครั้งเออ
ครับแม่
มันเป็นช่วงที่ปูมันแล้วลูกช่วงนี้
ปีละครั้ง
อ่า
แหมวันนี้งานเบาเลยนะ
มีผู้ช่วย
<laughs> ร้าน
ต้อง
เยอะเออ
ก็ไม่ได้เมืองเลย
มีผู้ช่วยเยอะ
เนี่ยผู้ช่วยเยอะ
ยายฮาเล่อยู่บ้านนอกกัน
อื้อหือ
เอาไปตั้งก็ไอ้ซ่อนตักให้เพื่อนแกฝ่าง่ายอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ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 บู
เอายาย
อื้อหือ
ไปไปเลยเลี้ยงเหรอ
อะไรมันหน่อยก็เพิ่มไปหยอดหยอดไป
อื้อหือ
เดี๋ยวมันยังไม่
มันเลยค่ะย่องเลย
จะมันยังไม่เดือดนะคะให้มันกำลังอ้อนี่นะกำลังได้กำลังอ้อคืออะไรนะ
อื้อหือทุกคนดูอื้อหือ
อุ้ยกลิ่นมาแล้วอ่ะ
อื้อหือหอมมาก
อืม
ว้าไม่เคยได้กลิ่นนี้เลย
เอาแต่มันมันเลย
ว้าว
อ้าวเท้า
วางก่อน
เวลาไงทันรถไฟกำลังลุกร้อนๆ
นี่
เอาเป็นชุดๆไปค่ะมันเต็มก็เอาอีกเออ
ที่ข้าวเหนียว จิ้มที่นี่สุกแล้วข้าวเหนียวจิ้มจิ้ม
ครับ
แมน
อ๋อกินกับข้าวเหนียวอะครับ
ใช
เออแล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มจิ้มแล้วสุกแล้ว
่
<laughs> จ้ำข้าวเหนียวในเนื้อกระดองเออ
ข้าวเหนียวยังยังตัว
ดองกันมันก็สิบ่เอาน้ำกันดอกมั้งอา
ไปตู้ได้ไหม
อยู่นี่มีไปตัวน่ะ
ทอนเราบ่เอาดอก
โอ้มันเดือดปุ๊บปั๊บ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 
อืม
อืม
อืมหอมอืมหอม
หอมเนาะ
หอมโพด
คราวนี้มันดก
หอมพูด
หอมมากๆเลยเนี่ย
ปิติปิติปิ
อิทากุสเมลปะอย่าได้
อืมยูกุสเมล
ถามยายดาว่ายายดาเอาอีกสักคนหนึ่งบ่ร้านน่ะ
มันล้นมันเต็ม
ยกตัวนี้ออกไปพูดเลย
เออเดือดจังสี่นะ
ถอนออกไปเลย
อืม
เออ
อืมไม่เคยไงไม่เคย
เอาข้าวเหนียวควักลงไปเหรอ
แต่ตอนเด็กๆอะยายเคยทำให้กิน
ข้าวเหนียวจ้ำอ่ะข้าวเหนียวตุ้ยอ่ะ
จิ้มเลยจิ้มไอ้
ข้าวเหนียวจิ้มอ่ะ
จิ้มใน
อ๋อ
ข้าวเหนียวจิ้มป้อนเด็กสมัยก่อนเลี้ยง
กระดอง
อีกทีแล้ว
ลูกโตมาหลายร้อยรุ่นแล้วลูก
อืม
ใช่
เมื่อก่อนเขาใส่ไข่ไหมแม่
ไม่ใส่ไม่
เอา
ไม่
ใส่
มาจาก
ใส่เดี๋ยวเรามาปรับปรุงเออ
ลาเดปอะแดปอะแดปอืม
เอาน้ำปลาหยอกๆไปจิ้มข้าวเหนียวเลย
สมัยตะกี้
อ๋อหยอดน้ำปลา
เออ
ผู้สอนตะกี้ใส่เต้นน้ำปลาเนาะ
ได้กินได้กี่แซ่บหลายหรือตัว
แต่กับเกลือ
แต่ว่ามันต้องสุกก่อนใช่ไหมครับนะเออ
เออมันสุกแหละเออ
ถูก
สุกก่อนต้องให้สุกก่อน
ทีนี้มัน
ถ้าไม่สุกท้องเสียแมันบอ
ไม่
เออเดี๋ยวมันก็สุกแล้วเนี่ย
มันไม่เสียหรอกแต่มัน
มันไม่ได้มันขาว
ไม่อร่อย
อ๋อมันคาวไหม
เนี่ยมันดี
สี่โมงสิ
หอมไหม
หอมมาก
มันไล่กาเออไอ้โทรศัพท์มันก็
ใกล้สุกแล้วนะ
ตาหอมน้ำหัว
อืม
แต่มันยังสุกไม่ดีแต่กลัวกระดองไหม้ก่อนนะดิ
เด้
ไม่ไหม้หรอก
โอ้ไม่ดอกทำไมไฟอ่อนจะไฟแบบปัญหาที่ใหม่อยู่
อืม
ถ่ายรูปสิ
หันละเออนั่นแหละ
คือกินหอมมันก็มาหรอมาก็ได้
มาดู
ไหนไหนเขาจิ้ม
ใส่จ้ำ จ้ำในครกเลย
เอาใหม่ที่เธอเอาใหม่ที่โอ้โห
อุ้ยสุกแล้วเธอดูดิเนื้อแบบไฟแบบ
ควายเยอะๆได้ไหมล่ะ
มันไม่ได้สิ
อืมดูอันนี้ดิเดือดปุ๊บปั๊บอ่ะลองดิ
เอากระดองอื่นสิ
มันเหลืองอ้อยกินเลยเออ
อุ้ยดูดิ ควันแบบ
ควร
<laughs> อ่ะควันดูสิคะ
เออ
เฝ้าแล้วนะเอาออกจากการไม่ค่อยเฝ้าแล้ว
อ่ะยายดามาจิ้มอีกตัว
ออกไทยคลิปเพชรคลิปลาวคุยแล้วนะ
ยายดา มากินแซ่บๆยายดา
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยมันมันดาเอ้ยดา
อ๋อเนื้อเนื้อ เรียกแมวมาอย่างไง
จะมาอะไร
ดา
เอิญเอิญอย่าง
ไปแซ่บแซ่บ
ดาดาพี่
ดาฟ้าเรียก
ดาดาแซ่บแซ่บ
อย่างเซียว
เอา
อย่างเซียว
นาชิมแม่นาชิมนะ
อ่ะ เปิ่นเก้าอี้แต่ประจำตำแหน่ง
อุ้ยหอมว่ะ
อ่ะคือบอกตำ
เออหอมอ่ะ
ไก่บอกเจ้าถึงว่าตัดเอาตัวตำมันอ่ะ
นี่บอกไปนั่งบังไฟแกมบ่ล่ะ
อืม
จับไหม
หมูจะปีน
โอ้โห
ฮาเล่
โอ้โห
อร่อยมากแซ่บ
ฮาเล่ลากออกไปลูก
เดี๋ยวกันเด้อ
แซ่บ
อ่าลองดูด้วยลองดู
ว้าพี่น้องอีปูเด้อค่ะอีปู
อืม
มันปูนะคะอ่าเนี่ยเพิ่งจะมาถึงบ้านเพิ่งจะทำกันค่ะแซ่บแซ่บอ
มันปู นี่นะคะ อ๋อ
ืม
ขอยายลูกเอายายเอาน้ำไม่กิน
รสชาติเป็นไงแม่อธิบายไหม
อะไรอะไรลูกอะไร
มันก็ออกนัวนัว
เอาน้ำแม่
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำขวดหรือน้ำอะไรลูกเอาน้ำขวดเหรอ
มันมัน หอมหอม
อืม
พูดบอกไม่ถูก
อืม
อืม
โอ้เอาน้ำขวด
รวมๆแล้วก็อร่อยอร่อย
อืม
แซ่บ
นี่ถ้าแบบอากาศหนาวๆแล้วผิงไฟนะหืมพูดแล้ว
ถูก
มา อ่ะแม่เอาต้อยให้
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
ร้านเคย
จีโคจี
อ่ะ ดี
โอ้โห
อร่อยสุดยอดเลย
ว้า
บิลเวอร์
ดูควันดิมาดูควัน
ไหน
แซ่บเบอร์
อืม
ดูควันเลยออกมา
อ่ะ
โอ้ควันออกเว้ย
เอามึงซิมึง
ไหนไหนผมบอ
เออ
ผม
อ่ะซิมึง กินเลยไม่ต้องไปดมใจเข้าตัวได้
หอม เนี่ยทุกคนอย่าให้ใครโกหกได้ชน
อ่ะชนกันเอ้ย
ชน
อร่อยอร่อย นะปีละหนได้กินปีละหน
อืม
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะจะบอกให้
รสชาติก็เหมือน
กุ้ง
ปูนา
มันกุ้ง
เออ
นี่แหละปูนา
แม่มันนั่ง
คล้ายมันกุ้ง
มีต่อกัน
ไปอีก
ทำหนึ่ง
เหมือนอันนี้ทุกคน
โอ้ยแม่ห้อนเนาะ
เหมือน ปลาหมึกเหมือนกันนะคล้ายปลาหมึกเหมือนกันนะ
ให้ใครอีกให้ต้มอีกดิ
เก้าอี้กับบ่นั่งนั่นเลยบ่ให้ลูกน้ำเมียผู้ไทยมือกล้องมันก็มานั่งเก้าอี้ตัวนั้น
มาครับชนกันสองคนเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันปวดขา
มันวัฒนัด
อืมควันออกเลย
แม่แม่เราดูด้วย
เธอก็อย่าไปคุยให้มันขึ้นอย่างนั้นเธอมันเหี่ยอืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะชนกันสิ
เสีย
ลุมอ่ะใกล้
แซ่บเย้ย ให้ผู้กินนั่นไม่ได้นี่
แล้วก็บอกไปว่า
อือ
อื ม
ม
ปูห้าเอ้ย
ปูนาคาเกตัวใหญ่แล้วไม่มี
เอาเอา
อื
อืม
ม
ทำไปสองเมนูปูวันนี้
อืม
มันจะออกเค็มๆมัน
ใช่แซ่บ
อ่ะ
ๆแต่มันก็เป็นกลิ่นของมันนะเนาะ
อร่อย
เออ
อืม
ข้าวพักอะไร
เดี๋ยว
คุณนั่งเงื่อนกันนั่งนั่งละมั้ง
รอ
ปีละครั้ง
จริงๆเนี่ยพอจิ้มเมื่อกี้ถ้าเอาไปจิ้มแจ่วอีกทีนึงน่าจะอร่อยเลย
อืม
เออ อันนี้สำหรับคนกรุงเทพนะ
อืม
เออ
สำหรับเด็กกับคนแก่
ลิ้นลิ้นมันไม่นะแม่เนาะลิ้นมันปรับ
เมนูนี้จริงๆก็ทำให้เด็กกินนะ
เอาจริงเหรอ
ไม่ใส่พริกคนเออที่กินเผ็ดไม่ได้
ส่วนใหญ่
จิ้มพริกป่นจิ้มพริกป่นนะ
เนาะอืม
เออ
อืมอันนี้แซ่บเลย
แต่เราพี่ปุ่นมาจิ้มอร่อยเออ
เออจิ้มพริกป่นนี่แซ่บเลยนี่
ก็เมนูนี้นะคะก็ อยากให้ทุกคนลองมา
นะ
หาทำกินดูนะหาปูมา
หาไม่ได้หายากมากเลยปีละครั้งนะ
หายาก หายากเราถือว่าโชคดีนะซึ่งที่ ที่เรามี
อืม
มีมีมีนาแล้วก็ เป็นปูที่เอามาจากนาของเราด้วยนะคะ มันก็เลยมีให้เรากินอยู่
มีนาเสร็จปุ๊บก็เมษา
อืม
มีน้ำก็ไม่สา
ไม่ซึ่ง นาเราอ่ะเป็นนาเป็นนาที่แบบออร์แกนิกมันก็เลยมีปูปลาอยู่ในนี้ได้